คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาเที่ยวภูทับเบิกหน้าฝนกัน เรียกว่าเป็นช่วงที่หมอกท่วมท่วมสะใจเลยเหมือนเราเนี่ยลอยอยู่บนฟ้าเลยครับที่พักที่พวกเรามาในรอบนี้นะครับชื่อว่าฤดูกาลภูทับเบิกครับซึ่งแต่ละเดือนเนี่ยนะครับทางที่พักบอกว่าราคาเนี่ยจะไม่เท่ากัน อย่างช่วงเดือนที่ไอซ์กับแบงค์มาเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงเดือนประมาณสิงหาคมครับราคาจะตกอยู่ที่ประมาณหลักพันแนะนำว่าให้เช็คราคากับที่พักอีกทีนะครับผมว่าที่พักรอบนี้นะครับเป็นวิวของภูทับเบิกที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่ติดกับใครเลย คือเราออกไปนอกห้องเนี่ยนะครับจะได้เห็นวิวเห็นทุกอย่างเตี้ยกว่าหมดเพราะฉะนั้นนะครับความเป็นส่วนตัวก็จะสูงมากเลยครับและเรานะครับจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวรอบๆภูทับเบิกกันครับขับรถขึ้นไปอีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีจากที่พักนะครับจะเป็นวัดที่ชื่อว่าวัดป่าภูทับเบิกครับข้างบนเนี่ยวิวสวยมากๆและต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่คือวัดที่อยู่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับแนะนำนะครับว่าถ้ามีพี่ๆเขาเข้ามาอาสาพาขึ้นไปไหว้พระข้างบนแล้วเราคิดว่าเราจะซื้อดอกไม้ธูปเทียนอยู่แล้วเนี่ยก็ให้เขานะครับพาเราขึ้นไปส่งได้เลยเพราะจากระยะทางที่นั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเนี่ยนะครับเดินเองเนี่ยรับรองมีเหนื่อยแน่นอน และจุดเด่นของวัดนี้นะครับคือเขาจะมีพระมหาธาตุเจดีย์โพธิปักขียธรรมครับเป็นเจดีย์นะครับที่เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุครับและด้านในเจดีย์เนี่ยนะครับยังมีพระพุทธโคดมปางสายญาติที่สวยมากๆอยู่ด้วยครับโดยที่รอบๆวัดนี้นะครับเราจะสามารถเดินชมวิวสวยๆของภูเขาได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยต้องบอกเลยนะครับว่าสวยแล้วก็วิวรอบๆวัดเนี่ยอลังการมากๆเลยครับจุดเช็คอินต่อมานะครับเราพาทุกคนมาแวะหาน้ำหวานทานกันหน่อยครับร้านนี้ชื่อว่า The Doi Coffee ครับพอช่วงเย็นนะครับอากาศจะเย็นสบายดูดิทุกคนบริเวณวิวรอบๆตรงบริเวณตรงนี้นะครับคือดีแล้วก็สวยมากๆได้เห็นวิวถนนที่คดเคี้ยวแบบนี้แล้วยังได้เห็นหมอกจางๆด้วยครับกลับมาที่ที่พักกันครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปนะว่าหมอกท่วมแม้กระทั่งตอนกลางคืนเนี่ยยังมีหมอกเลยนะสุดมากโรแมนติกเลยอากาศหนาวประมาณ สิบ กว่าองศาในเดือนสิงหาคมแบบนี้ครับและที่พักนะครับเขาจะมีเซตหมูกระทะนะครับเซตละห้าร้อยบาทซึ่งผมกับไอซ์นะฮะถือว่าเป็นการกินหมูกระทะที่วิวสวยมากๆที่หนึ่งของประเทศไทยเลยครับและจุดไฮไลท์ของการมาเที่ยวภูทับเบิกครับคือตอนเช้าครับเพราะว่าวิวตอนเช้าเนี่ยคืออลังการมากๆเพราะจะเป็นช่วงนะครับที่หมอกหนาที่สุดนี่มันเหมือนกับว่าเรานะครับนอนอยู่บนสวรรค์เลยคุณจะได้เห็นหมอกค่อยๆไหลผ่านมาถึงที่นอนเลยทุกคนคุ้มค่ากับการตื่นเช้ามากๆเลยเช้าวันใหม่นะครับเราจะพาทุกคนนะครับไปยังคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งที่ดังมากๆที่ภูทับเบิกครับชื่อว่าผาหัวสิงครับคาเฟ่ตรงนี้นะครับจะน่ารักมากๆบรรยากาศ feel แบบสามารถไปนั่งจิบกาแฟห้อยขาและข้างหน้าเนี่ยเป็นวิวแบบหน้าผาโล่งๆวิวหมอกที่เห็นจากตรงนี้นะครับแม้กระทั่งตอนเที่ยงตรงแบบนี้นะยังสวยเลยครับและที่สุดท้ายก่อนกลับครับต้องแวะร้านนี้ครับร้านขนมจีนที่ทำเส้นสดเป็นสีๆนะครับชื่อร้านว่าขนมจีนแม่บุญมีครับน้ำยาเนี่ยอร่อยมากๆแล้วก็ส้มตำร้านนี้นะครับผมขอ confirm เลยครับจากคนที่กินส้มตำปูปลาร้ามาตลอดชีวิตอร่อยจริงครับแล้วก็นัวมากๆเลยสำหรับการมาเที่ยวภูทับเบิกเนี่ยนะครับผมยังคงย้ำเหมือนเดิมเลยนะว่าควรมาช่วงเดือนกรกฎาสิงหาแบบนี้ครับเรามาครั้งแรกก็ประทับใจเลยเพื่อนๆคนไหนนะครับเคยมาพักที่ภูทับเบิกแล้วอย่าลืมเล่าให้พวกเราฟังบ้างนะครับว่ารอบหน้าเราควรจะไปเช็คอินที่ไหนดี